สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้รูบิกกัน ไปกันเลยรีบนะครับ มาแล้วหนึ่งต้องทำข่าวล้มข่าวก่อนนี่หาข่าวล้มข่าวไปดูข้อที่สองได้เลย นี่ ที่สองทำข่าวล้อมข่าว นี่ครับข่าวล้อมข่าวได้เลย แล้วก็นี่สองทำชั้นหนึ่งให้เต็ม ชั้นหนึ่งให้เต็มนะครับทุกคน นี่ครับได้แล้วครับชั้นหนึ่ง ชิ้นที่สองทำชั้นสองไป ชั้นสอง ดูกันเลยนะ ผมหัดเล่นเองเพิ่งหัดเล่นได้สองหนึ่งอาทิตย์ มาสอนเองนะผมตั้งใจแล้ว นี่ครับได้แล้วชั้นสองจะมีหน้าเต็ม เดินเดินผมทำให้ โอ แอล แอล ด้านหน้าบวกก่อนนะไปกันเลย มาแล้วเหลืองเต็มแล้วครับนี่ ต่อไปหน้าเหลืองให้เต็มไป มาแล้วครับทุกคนหน้าเหลืองเต็มแล้วนะคะ ต่อไปทำให้เหลืองทำให้ นี่กล้ามปูแล้วนะครับทุกคนเห็นหน้าเต็มอยู่นะครับ แล้วก็หนึ่งแล้วก็เคลื่อนแล้วก็คึบสองรอบแล้วก็คึบสองรอบแล้วก็คึบแล้วก็สิบเรียบร้อยแล้วนะครับ สีไปลองทำตามได้นะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคครับบ๊ายบาย